คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เขาจะ take action กับคุณยังไงครับ วันนี้เดี๋ยวให้พี่ไพ่มาตอบกัน ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ของลูกดวงทุกคนด้วยนะครับ ให้สื่อสารผ่านไพ่นี้นะครับ ผมผมจะหยิบไพ่มาห้าใบนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เขาจะ take action กับคุณยังไงบ้างนะครับ สาม สี่ ห้า โอเค ใบที่หนึ่ง ตอนนี้มันยังเป็นความรู้สึกที่นิ่งเงียบอะนะครับ หรือเป็นการรอคอย อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ เพราะมันขึ้น Four of Cups นะครับ เป็นพลังงานของการรอคอยความเบื่อหน่าย หรือความเบื่อหน่ายกับสิ่งเดิมๆ หรือการกำลังรอผลลัพธ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จากตัวคุณหรือเขาก็ได้ สอง เขาเป็นคนทางไกลนะครับ เป็นคนที่อยู่ใน ในต่างประเทศต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็ได้ หรืออยู่ไกลไปจากคุณนะครับ อาจจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นคนที่แชทกันผ่าน เอ่อ สื่อออนไลน์เป็นหลักนะครับ สาม เป็นคนที่ตัดจบกันไปนะครับ เพราะมันขึ้นแปดถ้วย หรือคนที่หันหลังให้ให้กันไปแล้วนะครับ หรือคนที่มีประเด็นกันนะครับ หรือเป็นคนที่เพิ่งตัดจบกันไป หรือมีปากเสียงหรือบล็อกกันไปแล้ว หรือหันหลังให้กันไปเลยนะครับ เขาจะมาหาคุณนะ เพราะมันขึ้นอัศวินถือดาบนะครับ ตอนนี้ความคิดเขาเนี่ยคิดจะ take action มาหาคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะครับ หน้าตาเขามุ่งมั่นมาก เพราะเหมือนเขาจะเบื่อกับสิ่งเดิมๆที่มันเกิดขึ้น Three of Wands เขามาแน่ครับ เขามาแน่ คุณรอรับได้เลย Three of Wands แล้วเขาจะมา เอ่อ เขาจะมาสร้างความรู้สึกที่มั่นคง หรือเขาเรียกว่ามาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือให้ความความมั่นคงในความรู้สึกในครั้งนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้อีกใบหนึ่ง Six Six of Cup หกถ้วย เขาหลงไหลคุณมาก เขาเฝ้ามอง เฝ้าส่องคุณตลอด เขามีรูปในมือถือของคุณเก็บไว้ หรือเขาคอยเฝ้าดูคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปผมเปิดให้อีกเนาะ อุ้ยเขาส่องคุณหนักมากเลยนะ ส่องหนัก ส่องหนักมาก มันขึ้น The Magician เขาเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เก็บอาการเก่ง และเป็นคนที่มีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ นักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ อ่า ตอนนี้เขาตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ เขารู้สึกว่าคุณแข็งแกร่งมาก เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ หรือเป็นคน เป็นผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์ ดูแบบน่าเกรงขาม เขากลัวใจคุณด้วย แล้วบวกกับว่าพลังงานของคุณน่ะแข็งมาก คือเหมือนตอนนี้ว่าคุณน่ะแข็งแกร่งมาก หรือเขาพูดได้ไงว่า พูดง่ายๆว่าเขาลดอีโก้ลง แล้วเขาก็กลายเป็นคนที่อาจจะเชื่อฟังคุณมากขึ้นด้วยนะครับ Queen of Swords เห็นไหมฮะ ความคิดเขามีแค่คุณคนเดียว และตอนนี้ถึงมันจะดูเงียบ ดูนิ่งนะครับ แต่ในใจเขาเนี่ยคิดเป้าหมายมาที่คุณคนเดียว The High of Priestess เขามาแน่นอนครับ เขาเพ่งเล็งมาที่คุณแล้วตอนนี้เขาจะเข้ามามอบความสุขความสุขสมหวังให้กับคุณนะครับผม อ่าไพ่ใต้สำรับเป็น King of Wands อ่าอัศวินถือถือไม้เท้านะครับเขามาแน่ เขามาแน่นอนครับเขาเดินทางมาแน่นอนโอเคครับสำหรับพลังงานถ้าตรงกับใครก็รับพลังงานดีๆนี้ไปนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวให้แอดมาที่ แอท หนึ่งแปดเก้า วาย ดับเบิลยู วี บี เอช นะครับเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ